ดูดวงชาวราศีเมษดวงชะตาต่อสู้ไม่หยุด ครับผมเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเทวดามาลองใจ ครับท่านเชื่อเรื่องเทวดาหรือไม่ครับถ้าท่านดูดวงท่านต้องเชื่อเรื่องเทวดานะ ถ้าคุณดูดวงคุณไม่เชื่อเรื่องเทวดาดูดวงไม่ได้นะ เพราะว่าการดูดวงเกี่ยวพันกับเกี่ยวกับเทวดานะเกี่ยวกับเทวดาเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นดวงดาวก็เกี่ยวกับเทวดานะไม่ว่าจะไพ่ก็เกี่ยวกับเทวดานะครับ เพราะนั้นจะเป็นอะไรก็เกี่ยวกับเทวดานะท่านดูดวงท่านก็ต้องเชื่อว่ามีเทวดานะเพราะฉะนั้นเทวดาเข้ามาลองใจไม่หยุด นะผมสิ่งต่างๆที่เปิดในดวงชะตาบอกว่าเทวดาลองใจดวงชะตาราศีนี้ นะผมบอกได้เลยว่าในโชคชะตามีเกณฑ์ชะตาต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีคุณก็ต้องโดนจัดหนักจัดเต็มไง นะผมจะเหนื่อยแล้วจะร้องไห้กระจองงอแงไปทำไมล่ะจ๊ะ นะผมมีสิทธิ์เลือกเหรอจ๊ะ นะผมเพราะฉะนั้นถ้าเทวดาเข้ามาลองใจนั้นก็ลองใจให้เขาสมแต่ใจแต่ว่าจิตใจของท่านจงสบายสบายไม่เกิดความเล่าร้อนเนี่ยก็ลองใจไปดิเออเธอก็ทำไปเลย นะบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้กับฉันแต่ฉันก็เฉยไงฉันไม่แคร์แล้วผมก็ฉันไม่แคร์ฉันไม่สนใจก็ลองใจจนเขาอะไรครับเขาก็เบื่อไปเองเดี๋ยวท่านก็รวยแล้วผมแต่สิ่งต่างๆมันจะเข้ามาประเดประดังมันเป็นการเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาลองใจในเมื่อเทวดาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีการชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคก็ต่อเมื่อ สาแก่ใจ มันสาแก่ใจฉันแล้วเธอ เอาเอาให้หนักเลยใช่ไหมผมไปทำอะไรให้คุณตั้งแต่ชาติปางก่อนหนูไปทำอะไรให้ท่านเทวดาตั้งแต่ชาติปางก่อนการงานการเงินถึงหนักหน่วงเหลือเกินเจอเพื่อนต่างๆก็เข้ามาลุมเล้ากระชากเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปลงผ่านชอบยืมเงิน จะวุ่นวายกันไปหมด ท่านเทวดาครับผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตามันเกี่ยวพันกับ The Moon จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมย้ำให้ท่านฟังก่อน The Moon ตอนมากเขาจะแปลว่าเครียดใช่ไหมแต่สำหรับหมอซันไม่แปลอย่างนั้นนะ หมอซันแปลว่ามนต์เสน่ห์มันมากเกินไปในโชคชะตาของท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปลเปลี่ยนแปรผันเกี่ยวกับเรื่องมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเข้ามาประเดประดังเทวดาเข้ามาลองใจโอ้โหตกตำแหน่งแฮงแมนรู้สึกตกต่ำย่ำแย่รู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆฉันไปทำอะไรให้เธอหรือยังไงท่านเทวดาเจ้าขา นะผม ท่านเทวดาเจ้าขานะผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกดวงชะตามีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคให้สังเกตในดวงชะตาของคุณนะครับในเมื่อท่านเจอปัญหาต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วท่านจงดีใจ นะครับดีใจว่าอะไรครับมันกำลังจะหมดเว้ย ครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่าน อาจารย์ น้องอะโดนมาเยอะแล้วอาจารย์ แทบจะทนไม่ไหวแล้ว เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวการงานการเงินเจ็บปวดรวดร้าว ผมแทบน้ำตาร่วงไหล โดนคนกลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งจริงดีแล้วอาจารย์จะบอกไงดีแล้วครับแล้วลูกดวงจะโกรธหมอซัน อาจารย์มาพูดอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ใช่ ก็มันดีแล้วไงก็แปลว่ามันหมดแล้วไงนะผมมันจะไม่มีอะไรที่ยั่งยืนไปตลอดชีวิตเองจะไม่มีทางโดนแบบนี้หรอกที่รักจะไม่โดนแบบนี้หรอกจ้า ครับหมอซันก็จะบอกอย่างนี้คุณไม่มีทางโดนไปตลอดชีวิตหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันตั้งมั่นนะครับเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดจะบ่งบอกถึงข่าวดีบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้านอนไม่หลับ กระวนกระวายกระสับกระส่ายก็เอาให้มันดิ้นทุรนทุรายไปเลยเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นนะครับคุณไม่ต้องซีเรียสครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีจีรังยั่งยืนการที่ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมีเงินร้อยเป็นสิบล้านร้อยล้านแสนล้านจักรวาล มันไม่มีอะไรยั่งยืนนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะพยายามดึงไปนะ นะวันหนึ่งเราต้องแจกจ่ายให้ลูกหลานหมดนะแล้วเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันพยายามดึงไปก็คือเทวดาครับเทวดาอะไรครับประจำดวงชะตาของท่านล่ะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเขาพยายามดึงอยู่แล้ว นะครับยิ่งมีบุญมากยิ่งโดนดึงมากบุญน้อยโดนดึงน้อยเพราะมันไม่มีอะไรให้ดึง นะบุญมากก็จะได้โดนจัดหนักจัดเต็มจะได้เห็นดวงตาเห็นธรรมจะได้ไปออกบวช นะผมนี่คือเทวดาเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านได้สามารถพลิกเปลี่ยนแปรผันแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาและจะได้ออกเดินทาง ออกเดินทางด้วยบุญกุศลวาสนาไพ่นี้ตกตำแหน่งเป็นไพ่ที่ดี นะผมเงินทองจะไหลมาเทมาจะถามว่าธุรกิจการงานการเงินจะเริ่มประสบความสำเร็จ ก็โดนให้หนักก่อนสิถ้าผมดวงชะตาราศีนี้โดนให้หนักก่อนสิถ้าโดนหนักแล้วจะได้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่น นะผมราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นอย่าร้องไห้กระจองงอแงครับ ทุกคนโดนเหมือนกัน นะผมไม่มีใครหรอกที่ไม่โดนเรื่องดวงชะตาแบบนี้ ถ้าหมอซันบอกว่าดูดวงเจอมาหมดแล้ว ดูเป็นร้อยเป็นพันคน บอกได้เลยว่าดวงเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นกันทุกคน ไม่มีใครเลยบอกฉันเกิดมาเป็นลูกเจ้าสัว สุขสบายสุขสมสมหวังดังใจหมายแน่ใจเหรอ ท่านแน่ใจนะ ไม่ใช่ไม่มีแล้วลูกเจ้าสัวก็ต้องเหนื่อยเหมือนกันถ้าผมบอกได้เลยหมอซันดูมาหมดแล้วแล้วลูกเจ้าสัวก็เหนื่อย ถ้าผมก็ต้องเรียนหนักเหมือนกันเราไม่เรียนเนี่ยน้ำตาร่วงเลย นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาใครก็เหน็ดเหนื่อยทั้งนั้นนะผมเราเกิดมาในตำแหน่งนะตำแหน่งในโชคชะตาแบบนี้เพราะฉะนั้นการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาก็เข้ามาสิครับผมพร้อมที่จะไฟครับอาจารย์ ผมพร้อมที่จะไฟครับหนูพร้อมที่จะไฟแล้วจ้าอาจารย์ค่ะได้เลยจ้าที่รัก ลุยกันเต็มที่ ครับผมนะมันก็ต้องสู้กันอย่างนี้แหละนะผมผมพร้อมที่จะไฟหนูพร้อมที่จะไฟแล้วอาจารย์ มีสิทธิ์เลือกเหรอ หนูรวยแสนล้านจักรวาล คนรวยก็ทุกข์นะหมอซันบอกให้ทุกข์เยอะกว่าเราอีก ไอ้คนไม่มีตังค์ก็ไม่ทุกข์ ผมก็สบายสบายไม่ต้องซีเรียสวันนี้หาได้ก็กินเที่ยวสบาย โอ้ยอันนั้นเครียดโอ้ยเอาพวกนี้จะโดนเอาไปสิบล้านร้อยล้านพวกนี้ล่วงลงมาทั้งหมดตัว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับทุกคนถ้าไม่ต้องซีเรียสกับปัญหาต่างๆหรอกแล้วผมอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไอ้เหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเทวดาเข้าข้างท่านแล้วหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่เข้าเข้าข้างทำยังไงครับถ้ายังไม่เข้าข้างก็แผ่บุญกุศลเนี่ยไปทำบุญถวายสังฆทานวิหารทานสังฆทานนะเป็นปัจจัยนะผมคิดถึงแต่สิ่งดีๆงามนะครับคิดถึงแต่เรื่องดีๆนะครับอย่าไปคิดถึงเรื่องที่โดนกลั่นแกล้งยื้อแย่งแค้น มันทำกับหนูอาจารย์ หนูแค้นมัน นะมันเล่นไสยศาสตร์มันทำโน่นทำนี่หนูแค้น ปล่อยวางก่อน เองต้องเอาตัวเองรอดก่อนนะครับเธอต้องเอาตัวเองรอดก่อนนะจ๊ะ นะที่รักจ๋า นะที่รักเอาตัวเองรอดก่อนได้ไหม ได้ค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นอย่าคิดถึงเรื่องความเครียดแค้นสิ่งเหล่านี้เราอย่าไปคิดว่าคนนี้จะคิดกับเราไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีคนนี้ไม่ดีท่านจะทำให้ท่านดวงตก เพราะฉะนั้นเราจะเอาดวงเองดวงให้ชะตาเปิดก่อนเพราะฉะนั้นเทวดาต้องเข้าข้างเรา แล้วผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าเทวดาเข้าข้างท่านแน่นอน นะครับดวงชะตาราศีนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับนิ้วของท่านกดไลค์หมอซันด้วยนะจ๊ะ นะไม่เสียเงินนะจ๊ะนะครับถือเป็นค่าครูนะครับกดไลค์หมอซันด้วยนะครับสวัสดีครับ